คือผมก็ยังมั่นใจในระบบของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอยู่นะฮะเพราะว่าเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า ถ้าถ้าผมเกษียณนะแล้วผมไปนั่งคณะกรรมการแบบนี้นะผมต้องรักษาชื่อเสียงเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับมันคือช่วงสุดท้ายของชีวิต นะเหมือนกันวันนี้ผมเหลือเจ็ดปีหกปี ผมทำผิดเนี่ยผมยังแก้ตัวได้นะ ถูกไหมครับอ่านะแต่วันนี้ท่านเหล่านี้ จะต้องสร้างตำนาน นะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่า ท่านอายุมากแล้ว ท่านมานั่งตรงนี้ท่านมานั่งด้วยอุดมการณ์ นะผมคิดแบบนี้นะ เหมือนผมเนี่ยถ้าให้ผมเกษียณเนี่ยนะแล้วผมไปเป็นอะไรไปเป็นสวหรือไปเป็นนายกอบจอย่างเงี้ยนะผมต้องสร้างตำนานแต่ไม่ใช่ผมไปผมไม่คิดทุจริตแล้ว เพราะมันเหลือเวลานิดเดียวแล้วมันกินอะไรก็กินไม่ได้แล้วนะขับรถก็ขับไม่ไหวแล้วถูกไหมกิเลสมันมันหายหมดแล้วถูกไหมครับเนี่ยอย่างทุกวันนี้ ผมยังปลงได้เลยนะปลงได้ในแง่ที่ว่า เนี่ย ผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้เป็นตำนาน นะตำนานในเรื่องของการ ทำให้แผ่นดิน
มีความตั้งใจว่าจะทำให้เป็นตำนานฟังดูแล้วก็น่าจะมั่นอกมั่นใจนะคะว่าจะกลับมาได้แต่นั่นน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องของการต่อสู้ทางคดีความและทางปกครองมันอาจจะออกได้ทั้งหัวและก้อยก็ต้องถามว่าแล้วจริงๆบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขามีการวางแผนสำรองหรือว่าแผนสองเอาไว้บ้างหรือเปล่า
กับแน่นอนว่าเหรียญมีสองด้านนะครับ โดนมาแล้วก็หลายครั้งหลายคราวเหมือนกันเจ้าตัวเองบิ๊กโจ๊กบอกว่าเตรียมใจไว้แล้วครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับในทุกแนวทางครับ
เตรียมไว้หมดแล้วนะถ้าถึงจุดที่จบก็ต้องคือจบอ่ะ ถูกไหมครับเรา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 ต้องเดินบนผมเป็นนักกีฬานะวันนี้เมื่อเอ่อการต่อสู้มันยังไม่เสร็จเราก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการนะจะสังเกตได้ว่าผมไม่เคยไปกลด่าใครเขานอกกติกานะเพราะผมเป็นนักกีฬาอาชีพนะเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้เอ่อเมื่อมันไม่จบเราก็สู้ไปนะแต่ถ้าเราสู้แล้วเราแพ้ก็ต้องกลับบ้านอ่ะถูกไหมเออถูกไหมครับมันง่ายๆอ่ะถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมเสียดายองค์ความรู้ผมนะเสียดายเวลาที่เหลือเสียดายสุขภาพผมที่ดีว่า ถ้าผมกลับไปเนี่ยผมยังทำอะไรได้เยอะนะนี่อย่างเช่นเนี่ยเนี่ยค้ามนุษย์รักษาเทียสองโอ้ผมดีใจมากเพราะว่าผมทุ่มเททำมาตลอดนะไปอเมริกาเองไปชี้แจงเองไปพบวุฒิสมาชิกเองนะซึ่ง รัฐบาลปัจจุบันไม่มีทางรู้หรอกว่าผมทำอะไรบ้างนะเออนะครับเพราะนั้นเพราะท่านเพิ่งเข้ามานะแต่ท่านไม่รู้หรอกว่าใครอยู่เบื้องหลังใครทำอะไรบ้างนะแต่ถามใครรู้ เอ็น จี โอ เขารู้ นะปกติ เอ็น จี โอ เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบตำรวจแต่ เอ็น จี โอ เนี่ยชอบผม นะเพราะเราทำงานแบบโปร่งใส
แน่นอนถ้าผลมาเป็นบวกก็น่าจะดีนะคะ แล้วแต่ว่าหลายคนก็จะตั้งคำถามว่าถึงผลเป็นบวกบิ๊กโจ๊กได้กลับเข้ามา แต่เส้นทางในอนาคตจะทำงานราบรื่นไปได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ถ้าถามว่าราบรื่นไหมต้องบอกว่าไม่ราบรื่นแน่ๆนะครับเพราะว่าไปเปิดศึกกันไว้กับบิ๊กตำรวจหลายๆคนแล้วไหนจะต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลที่บิ๊กโจ๊กเตรียมจะฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับผู้นำนายกเศรษฐาทวีสินอีกจะทำงานร่วมกันยังไงเจ้าตัวกังวลไหมไปฟังคำตอบกันครับ
คืออย่างนี้นะครับคือต้องเข้าใจว่ารัฐบาลมาแล้วไป นะแต่ข้าราชการประจำเราต้องอยู่นาน นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับข้าราชการประจำเราเนี่ยต้องอยู่จนเกษียณนะส่วนเมื่อกลับไปแล้วแน่นอน พี่ๆน้องๆกันที่ผมฟ้องฟ้องไว้เนี่ยก็ต้องถอนให้หมด แล้วต้องมาคุยกันใหม่หมด นะไอ้ที่ผิดแล้วต้องอโหสิ นะต้องไม่เอามาแล้วเอาเวลาไปทำงานแบบที่ผมคิดเนี่ยคือเฉพาะที่ผมคิดเนี่ยก็หมดเวลาแล้ว นะครับผมทำงานที่ผ่านมาเนี่ยผมกลับบ้านเนี่ยห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวัน นะแต่เพียงแต่ว่าที่ผมอาจจะมีพลังเยอะเพราะผมรักษาสุขภาพออกกำลังกาย ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยอย่างอย่างผมว่างเนี่ยเช้าผมก็สวดมนต์ละ ไหว้พระสวดมนต์ถูกไหมครับนั่งสมาธินิดหน่อยแล้วก็ออกมาออกกำลังกาย ผมคิดบวกนะครับนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ เราเนี่ยต่อสู้ความยุติธรรมให้กับตัวเองนะตราบใดก็ตามถ้าเราไม่ต่อสู้ให้กับตัวเองเนี่ย ถ้าผมกลับมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปช่วยชาวบ้านเขายังไงก็ความยุติธรรมตัวเองมันยังไม่ได้เลย